ครูก้อยมีขิง2ประเภทคือขิงดำแล้วก็ขิงทองนะแม่ๆตัวนี้ก็เป็นขิงดำ ขิงดำคือเผ็ดร้อนทะลุทะลวงมากก็จะเหมาะกับคนที่แบบต้องการเตรียมผนังมดลูกที่ผนังมดลูกอุ่นหรือคนที่มีประจำเดือนที่แบบสีดำคล้ำค้างๆไม่ค่อยออกหมดเนาะขิงดำสรรพคุณแน่นกว่าขิงทองขิงทองสรรพคุณแน่นกว่าขิงขาวทั่วไปในท้องตลาดขิงดำมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าด้วยความที่มันมีความเข้มความจัดจ้านของรสชาติแต่โอเครสชาติมันจะเผ็ดร้อนรุนแรงมากแม่อย่าใส่เยอะนะคะแต่ถ้าขิงทองนี่มันก็จะแบบชีวิตดีชีวิตดีคือแบบดื่มได้แต่มันก็เผ็ดร้อนกว่าขิงทั่วไปมากอยู่แล้วเนาะขิงดำนี่ครูก็จะกินในช่วงเตรียมผนังมดลูกกินเข้มๆเลยอันนี้ครูก็ใส่ผงขิงไปด้วยนะแม่ไม่รู้นะครูก็ชอบนะคะครูก็รู้สึกว่ามันมีความตัด ของความร้อนนิดนึงใส่ขิงเข้าไปด้วยค่ะมันจะได้กระตุ้นการไหลเวียนเลือดลดการอักเสบเนาะผู้หญิง 40 บวกก็ต้องกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็ลดการอักเสบนะคะร่างกายเราอย่าให้อักเสบเลือดไม่วิ่งดีๆเดี๋ยวจะเป็นวัยหมดประจำเดือนเร็วเนาะถ้าเราแบบร่างกายเราเย็นนะคะอ่ะดื่ม ใส่ขิงเถอะค่ะอร่อยมากลองเถอะค่ะขิงทอง1ซองกับ smoothie shake Ferty บลูเบอรี่ขิงทองครูก็คือมันสบายท้องด้วยมันเหมือนมันขับลมด้วยแล้วก็รู้สึกร่างกายมี energy กระปรี้กระเปร่านะคนกินขิงเนี่ยจะไม่ค่อยแก่นะคะคือมันมีสารต้านอนุมูลอิสระไงคะเขาบอกว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะเลยแล้วก็เลือดไหลเวียนดีไปเลี้ยงบริเวณมดลูกไปเลี้ยงบริเวณรังไข่แล้วมันลดการอักเสบด้วยแล้วมันช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยพวกขิงเนี่ยทานเถอะแล้วคนที่กินขิงเนี่ยเคยไปกินขิงมาทั่วราชอาณาจักรนะให้มากินขิงทองแล้วก็มากินขิงดำของครูก้อยแล้วแม่ก็จะจบหยุดอยู่ตรงนี้ที่เธอเพราะครูก้อยเนี่ยเป็นสายขิงแล้วเราก็พยายามที่จะซื้อขิงกินยี่ห้อต่างๆแล้วสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่หมดเลยมันบางทีแบบมันอ่อนมากบางอย่างก็ไปผสมน้ำตาลอย่างเงี้ยเราอยากกินขิงที่มันเป็นขิงจริงๆแต่เราไม่มีเวลาเอาหัวขิงมาต้มไงเราก็เลยทำ product เองจนแม่ๆติดใจไม่ยอมไปไหนเลยขิงดำขิงทองของครูก้อยเนี่ยยืนหนึ่งจริงๆนะไม่เคยกินก็ลองกินดูนะ
แม่ๆคะครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ 40% อ่ะยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครูก้อยเตือนนะแม่ๆนะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลยครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ